ลูกศิษย์ของ ยอดเสียเจต ขนาด สามพัน บาทครับมาลุยมาซักขยับรอนะครับ เดินเดินตีโหน้ำเงินอย่านิ่งอย่านิ่งนานกัน อุตรดิตถ์กับเพชรบูรณ์ ห้วยหงทองครับ มีทั้งบนทั้งล่างเอามีเซเสียเจตโอ้ยาฉีดขนาดนี้ ดูดีขึ้นมาจุงเบยครับตอนนี้ตั้ง
ฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งลูกบงเสียเจตเมืองเลยน้ำเงิน ทีมงานของผอ.หนุ่มเพชรเจริญกับตำนานเพชรเพชรเจริญ มาไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ลูกพี่ของไก่ผู้วารี ท่านปลัดจังหวัดกับท่านอนุวัฒน์ สัตบุตรครับวันนี้ และทีมงานของในทีมงานพวกเราก็วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันทีมงานของคุณธรรมอเตอร์สวิต นาสวิต ถ้าท่านสสระวีเล็กอุทัยมาถึงแล้วเชิญด้านบนเลยครับ ด้วยความเคารพเลยครับท่านสสระวีเล็กอุทัย ตอนนี้อุตรดิตถ์เราก็มีสี่คนแล้วครับ ท่านธนุศักดิ์ก็ถึงแล้วปาฏิลิศถึงแล้ว เก่งเล็กตัวใหญ่ครับ เก่งใหญ่ตัวเล็ก เล็กบ้างใหญ่บ้างครับวัดกระดูกวัดฝีมือ เด็ก มาวันนี้แผงทุเรียน สั่งทีม ร่วมสนับสนุนกันมา ลงทุเรียนครับทีมลงทุเรียน สามกอ ให้ขวาตำนานเพชรเอาตำนานเพชรเออแต่ซุปเปอร์เจ๋งครับ ไอ้ซุปเปอร์เจ๋ง ตำนานเพชรซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชรเอา มันจะปานไหนแล้วแยก แข่งซ้ายครับตำนานเพชร ทิ่มลำตัวแข้งขวาขวาโต้ ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ จ่อมา หมดยกครับเอาละ ยกที่สองครับ ป้า วัดชื่อชั้นกระดูกใส่กันซุปเปอร์เจ๋ง เสียบตำนานเพชร ซุปเปอร์เจ๋ง ตำนานเพชร ตำนานเพชรซุปเปอร์เจ๋งเอาตำนานเพชร ว่า เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ เออ ซ้ายตำนานเพชร ขวามาขวาโต้ โต้แข้งมาบวกแข้งเอาอย่ายุบต่อยมาซุปเปอร์เจ๋ง ต่อยมาเอา เออ เออเอาแยก ปิดแข้งขวาซุปเปอร์เจ๋ง ตำนานเพชรตำนานเพชร อย่ายุบอย่าหมดนะ ซ้ายมาซ้ายมาขวามา ไอ้ตำนานเพชร โอ้โห ซ้ายเอา ซ้ายมาเออ จับไอ้ตำนานเพชรไอ้ซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชร เออ แม่ขวางไว้ไอ้ ต่อยขวาตำนานเพชร ต่อยขวาเอาจับไอ้ซุปเปอร์เจ๋งเอาอย่ายุบอย่าหมดนะไอ้ซ้ายเอา เอาอย่าหมดนะ
โอ้โหเข้าทางป๋าดูบุงวังงิ้วเลยครับแบบนี้ ซุปเปอร์เจ๋งลูกบอกโมดยก ยกที่สาม
เอาละครับเดินทางมาถึงครึ่งทางครับของมวยคู่นี้ครับฝ่ายแดงมียาฉีด ของเสี่ยเจต ขนาด สามพัน บาทครับมาลุยมาสู้ต่อครับเปิดหัวมาด้วยวงในครับ เปิดหัวมาสู้ด้วยวงในเอาละครับใครจะตีได้คมกว่ากัน อุตรดิตถ์กับเพชรบูรณ์ เออ แย่กันครับกรรมการหัวหน้าชุดอาจารย์อาร์ตครับ กิติพงษ์ห้วยหงทองครับ แม่มีทั้งบนทั้งล่างเอามีเซเล็กน้อย นะแต่ยังไม่ให้มีช่องให้เห็นนะ ยังไม่มีช่องให้เห็นตีได้เอาเจอ ยังต้องติดตามลุ้นระทึกกันต่อครับ จิ้มหมัดเตะ เพิ่มเสียบ อุตรดิตถ์ก็เข้าหาครับ เออเชิญของมาตี เชิญตี เอาละครับเริ่มมีหนทางครับซุปเปอร์เจ๋ง ทีมงานเสียเจตลูกบางอ เริ่มมีหนทางเออ เชิญแล้วตีเอาของตีเอาเจ๊อย่านิ่งแม่ไปอัดอยู่ที่มุมครับ ไปอัดอยู่ที่มุม แม่ อย่าทำอะไรให้มันยุ่งเหยิงกันไปกว่านี้ครับโอ้โห โดนตีแล้วยังมีอาการอาชีพสามพันเหมือนเดิมเสียเจตโอ้ยาฉีดขนาดนี้ ดูดีขึ้นมาจุงเบยครับตอนนี้ตั้งรับขยับรอแล้วครับ เป็นเต้นตีโหน้ำเงินอย่านิ่งอย่านิ่งนานตำนานเพชรเพชรเจริญ ลูกศิษย์ของ ยอดมวยปืนเสือครับทีมงานเพชรเจริญวันนี้ไม่ใช่ของง่ายครับแม้ว่ารูปร่างจะลอยกว่าเฮ้ยจะตีเอาวงในหมดยกที่สามครับ
แม่ดูกันไปพิจารณากันไป ฝากผลงานพิสูจน์ศรัทธาครับ ต่อไปยกที่สี่ ฝ่ายแดงอาชีสามพันจากเสียเจตเมืองเลย ตำนานเพชรซุปเปอร์เจ๋งเอาตำนานเพชรตำนานเพชร ซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชรเอาแข้งขวาจับรวบมา เออตีเข่าขวา ต่างคนต่างตีต่างคนต่างแยกกันตีตีขวาเอา อย่ายุบอย่าบนนะอย่ายุบอย่าบนนะเอา โอ้โห เร็ว เอ๊ะ เออตีซุปเปอร์เจ๋ง เออตำนานเพชร เออ ตีซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชร เออ ต่อยมาจับเสียขวาซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชรบนมาตำนานเพชรบนมาเอาต่างคนต่างตี ต่างคนต่างตีเอาเฮ้ยเออใจบนอย่าบนนะ ตีซ้ายเอา จับตีเข่าซ้ายซุปเปอร์เจ๋ง ว่าไป
โอ้โหรับเยอะไม่ดีครับรับเยอะไม่ดีครับ เปิดเกม เดินเข้าหาตำนานเพชรสับซุปเปอร์เจ๋งรวบตัวในตำนานเพชรตีซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชร ล็อกเอาซุปเปอร์เจ๋ง โอ้โหโยกแล้วครับ ป้อมป้อมเมืองสองแควลงมานิดนึงครับลงมานิดนึง รวบใน ซุปเปอร์เจ๋งตำนานเพชร ใครจะเด็ดใครจะเข็ดครับแบบนี้ใครจะเป็นทีเด็ดใครจะเป็นทีเข็ด โอ้สุดยอดของมวยวันนี้จริงๆครับแขกของวาลีบุญธรรมออโต้เซอร์วิสและเรื่องสามปีจัดให้ เสียบตีแทงเอาตี เต็บซ้ายซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์เจ๋ง ว่ากันไปหมดยกที่สี่ สองนาทีเต็มเจ็ดพัน
โอ้โหแขกคุ้งวารีครับ สโลแกนกับปีดีมาอวดกับฝากชื่อนี้ไว้ไม่หวนดี อ่า วันนี้ร่วมกันครับอาจารย์แมน เสียหาได้พากินครับร่วมด้วยช่วยกัน บะหมี่จอเจริญ นาวสวิตและโปรโมเตอร์ใหญ่บุญธรรมมอเตอร์สวิตครับมีรอยยิ้มตั้งแต่คู่ต้นๆเลยครับ ตี แม่น้ำเงินอัดฉีดเจ็ดพัน ยกสุดท้ายแยก ฝ่ายแดงสามพันเสียเจนเมืองเลย เก่งทุเรียนวังศรีสูงครับ ทีมงานชุดเดียวกัน ต่างคนต่างตี ต่างคนต่างตีเอา เออแม่พอดูบอกเดินสั่งเดิน
เจ็ดพันครับคุณสมบัติคำมากครับทีมงานของเพชรเจริญจากเมืองเพชร สั่งเดินกับตำนานเพชร เจ็ดพันอาชีพ แยกแยก จิ้มซ้ายขวาแข้ง ลวกในตี ตี ใครตีใครดูกันเอาครับตรงกับใจกรรมการหรือเปล่าครับ ตีเร่งกองรัว เข้าสู่โค้งสุดท้าย ยกสุดท้าย โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้ว ต้องให้เครดิตทีมงานประสานงานคู่มวยครับ แขกคุ้งวาลีขอบคุณเสียหานเทพภาคินขอบคุณคุณลุงเพชรเจริญด้วยครับ ที่นำมาบทบนยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการสามท่านด้านล่างอีกครั้งครับ เดี๋ยวรู้เรื่องแล้วครับเจ็ดพันจะได้หรือไม่ได้ครับทางด้านของตำนานเพชร เพชรเจริญ รับคะแนนใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามเป็นทางด้านของ ซุปเปอร์เจ๋งลูกบงเจ็ดเมืองเลย